เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีข่าวจาก Daily Mail นะครับ บอกว่าคอบบี้ไมนูถูกเลื่อนกำหนดการกลับมาลงเตะออกไปอีกสักประมาณหนึ่งเล็กน้อยจากเดิม เนื่องจาก คือความจริงแล้วแมนยูมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่แคริงตันพบกับบาสลีย์ ทางสโมสรมองว่ายังเร็วเกินไปสำหรับเขาที่จะให้คอบบี้ไมนูลงเล่นก็เลยต้องเลื่อนกำหนดการออกไปก่อน ในขณะที่บรรดาผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนใกล้เลยนะครับที่จะสามารถกลับมาลงสู่สนามได้ และคาดว่าจะทยอยกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติ เขาไม่ได้บอกว่ามีใครบ้าง แต่ถ้าเกิดให้ผมเดานะหนึ่งในนั้นน่าจะมีเซคิโอเลกิลอนด้วย ที่ลงเล่น เกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่แคริงตัน พบกับบาร์สลีย์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติจะมีใครกลับมาบ้าง นอกจากเลกิลอน รวมไปถึงคอบบี้ไมนู คนที่ผมอยากให้รีบกลับมา แน่นอนว่าเจชอคือหนึ่งในนั้น <laughs> อีกคนหนึ่งคืออารอนวานบิซาก้า ก็มีข่าวลือนะครับ ข่าวลือเหมือนกันว่าวานบิซาก้า เริ่มเข้าสู่กระบวนการในการเรียกสภาพความฟิต ที่แคริงตันแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีสำนักข่าวนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือนะยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ก็เดือน 10กำหนดการในการกลับมาของวาบิซาก้าคือเดือนพฤศจิกายนเดือนหน้า ยังไงก็ได้อะ ผมขอให้ กลับมาแล้วไม่เจ็บซ้ำมันจะเหมือนกับเคสของลิซานโดมาติเนสที่ยังหายไม่ขาด แล้วก็พอเจ็บซ้ำทีนี้ก็ไปแบบยาวๆเลย อย่าให้เป็นแบบนั้นดีกว่า เอาให้พร้อมแบบ 100% ค่อยว่ากันอีกที แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 11 เดือน 10 ปี 2566 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะมีคลิปลงช่องหรือเปล่า เพราะว่า ผมมีธุระต้องไปงานหนังสือนะ ผมกะว่าจะไป ซื้อหนังสือนะ แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ลง TikTok ด้วย <laughs> ช่วงนี้กลับมาอ่านวันพีซดองไว้ตั้งแต่เกาะบิ๊กมัมนู้นเลยนะ นี่ผมเพิ่งกลับมาอ่านก็ว่าจะไปซื้อหนังสือการ์ตูนมา อ่านมันรวดเดียวเลย นี่ก็ก่อนอัดคลิปผมเพิ่งอ่าน Hunter Hunter ไปนะ เล่ม 3-4 คูโรโร่เจอกับฮิโซกะ fight การต่อสู้ในตำนาน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเกิดมีคลิปลงก็แปลว่าทำทัน ถ้าเกิดไม่มีคลิปลงแปลว่าทำไม่ทัน ทีนี้นะครับท่านผู้ชมมากันที่ข่าวของแมนยูไนเต็ดในวันนี้ เริ่มจาก รายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับไปให้ข้อมูล เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปว่ากันเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ เขามีพูดถึงเรื่องของสกอตแม็กโทมิเน่แมนยูไนเต็ดมองว่าสกอตแม็กโทมิเน่ ดูจะเป็นนักเตะ squad depth นักเตะหมุนเวียนที่มีความสำคัญของทีมอ่ะ อาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่าถือว่าเป็น squad depth ที่สำคัญมากๆและสามารถส่งแม็กโทมิเนลงมาเปลี่ยนเกมได้ ในช่วงครึ่งหลังเวลาที่คุณต้องการพลังงานแดนบนต้องการตัวจบสกอร์ต้องการกองหน้าเพิ่มอีกคนหนึ่ง กองกลางที่เล่นกองหน้าต้องบอกว่ากองหน้าที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อยเขาหวังว่าหลังจากนี้นะครับแม็กโทมิเน จะมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็ลงไป ทำประโยชน์ให้กับทีมทีนี้นะครับข้ามกันมาที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะหลายๆคนก็รอรายชื่อ นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ที่แมนยูมีโอกาสลงตลาดช่วงมกราคมไปคว้าตัวมาโรมาโน่บอกว่า ล่าสุดแมนยูได้มีการเพิ่มชื่อของกอนซาโล อินาซิโอเซนเตอร์แบ็กวัย 22 ปีของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นหนึ่งในตัวเลือกเป้าหมายเสริมทัพ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่บรรดาทีมงาน scout แมวมองของแมนยูรู้จักเป็นอย่างดีเนื่องจาก ได้มีการติดตามฟอร์มมีฐานข้อมูลตั้งแต่ยุคสมัยของโอเลกุน่าโซชาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีชื่อของอันโตนิโอซิวาของเบนฟิก้าส่วนตัวผมเชียร์คนนี้นะ แล้วก็โตดิโบของนีดรวมไปถึงแท็บโซบาของเลเวอร์คูเซ่นโดยทางแมนยูนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อใครหรือว่าเสริมทัพเล็งเป้าหมายไปที่ใคร เป็นเพียงแค่การ list รายชื่อไว้เฉยๆ การตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของตัวนักเตะ โอกาสในการคว้าตัว ปัจจัยต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ค่าตัว ที่แมนยูจะสามารถควักเงินซื้อได้เสริมทัพได้ ประมาณนี้สำหรับ เรื่องของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่แมนยูมีโอกาสเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคม ลงลึกข้อมูลเรื่องของโตดิโบนะครับว่ากันว่าแมนยูได้มีการหารือกับเอเย่นของทางฝ่ายตัวนักเตะ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาอะมีความกระตือรือร้นอยากย้ายมาร่วมทีมแมนยูแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น สาเหตุที่ไม่เกิดขึ้นเนื่องจากแมนยูไม่สามารถ ปล่อยแฮร์รี่แม็กควายออกจากทีมไปได้ในขณะเดียวกันนะครับตำแหน่งแบ็คขวาชื่อของเจเรมี่ฟิมปง โรมาโน่บอกว่ายังคงให้ความสนใจจะคว้าตัวฟิมปง แบ็คขวาตัวเก่งจากเลเวอร์คูเซ่น และตัวนักเตะก็อยากที่จะ comeback return กลับมาค้าแข้งที่อังกฤษอีกครั้งแต่ในเวลานี้ ยังไม่ได้มีความคืบหน้า อะไรใดๆนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คขวา ก็แมนยูมีทั้งดิโอโก้ดาโลแล้วก็วาบิซาก้าอยู่แล้วไอ้ครั้นจะเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันดูจะไม่ใช่ priority แรกสุดในการเสริมทัพทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้เสริมนะ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการต่อสัญญาดาโลเลย วานบิซาก้าเนี่ยผมอยากให้เก็บไว้ แล้วก็ไปซื้อแบ็คขวาคนใหม่เข้ามา แต่ทีนี้พอเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งต่อสัญญาดาโลไป ก็ตามนั้นนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คขวา ไม่ได้นักเตะใหม่ก็พัฒนาผู้เล่นที่มีอยู่ต่อไปแล้วกันเนาะ part ต่อไปของคลิปนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องของดราม่าเจดอนซานโช มีคอมเมนต์ความเห็น เรื่องนี้ที่มาจากจอห์นโอบีมิเกลเขาบอกว่าทุกคนน่ะพูดถึงประเด็นเรื่องที่ซานโชไม่ยอมขอโทษเอริกเทนฮาก แต่ผมมีมุมมองที่มันแตกต่างกันออกไปนะ มุมมองของผมคือผู้จัดการทีมก็ไม่ควรพูดในสิ่งที่เขาพูดออกสื่อ ผมไม่ออกมาพูดผ่านสื่อหรอกถ้าเกิดผมเป็นเขา พอคุณฟังอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ด ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องแบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นในยุคของป๋าเฟอร์กี้ จะทำการจัดการกันภายในทีม มันควรจะอยู่ในมุ้งมากกว่า ไม่ควรเอามาพูดผ่านสื่อ มันไม่สำคัญหรอกว่าค่อยทำการจัดการเรื่องนั้นหลังบ้านยังไง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ให้เขามีส่วนร่วม ดังนั้นไม่ควรที่จะออกมากล่าวตำหนินักเตะผ่านสื่อ แล้วก็บอกว่าเขาอะซ้อมได้ไม่ดี ผมคิดว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ อันนี้คือความเห็นของจอห์นโอบีมิเกล ทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีข่าวจาก Daily Mail เปิดเผยว่าเอริกเทนฮาก ก็เริ่มมีความพยายาม จะให้สโมสรตัดสินใจปล่อยซานโชออกไปในช่วงตลาดมกราคม สาเหตุสำคัญนะครับบอกว่าซานโชค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับความคิดของเพื่อนร่วมทีมบางส่วนถ้าให้ผมเดานะอาจจะเป็นนักเตะแก๊งกิจด้วยกัน หรือแม้กระทั่งนักเตะต่างชาติที่ก็มีความสนิทกับซานโชบางคน แล้วถ้าเกิดยังปล่อยคาราคาซังอยู่แบบนี้อาจจะเป็นชนวนให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคต โดยเทนฮากได้ทำการแจ้งกับสโมสรว่าทัศนคติของผู้เล่นภายในทีมระหว่างการฝึกซ้อมดีขึ้นอย่างมากตั้งแต่ไม่มีซานโช โชเองก็มีพฤติกรรมการมาซ้อมสายเฉื่อยแฉะ ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ก็เคยมีข่าวมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้ว แม้กระทั่งกับต้นสังกัดเก่าก่อนหน้านี้ก็ตาม แล้วก็มีชุดข้อมูลมาจากล็อบดอสันของ ESPN นะครับเขาบอกว่า อนาคตของซานโชกับแมนยูน่าจะใกล้จบลงแล้ว เทนฮากก่อนหน้านี้ไม่ได้ปิดประตูตายสำหรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของซานโช แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าซานโชไอการที่เขาจะมาขอโทษตอนนี้มันดูจะสายไปแล้ว มันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่ากับการที่เขาเดินเข้ามาขอโทษหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนก่อน มันกินระยะเวลานานเกินไปอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าเพื่อนร่วมทีมบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งกิจไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายแรดฟอร์ดลูกชอ ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับซานโช ทั้ง3คนพยายามเกลี้ยกล่อมพยายามบอกกับซานโชว่าเฮ้ย เอ็งไปขอโทษบอสเถอะ ไปขอโทษบรรดาทีมงานสตาฟ เพื่อที่จะสามารถกลับมาทำงานของตัวเองต่อไปได้ในสีเสื้อของปีศาจแดง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าซานโชเองมุมมองของเขาอ่ะเขาคิดว่าเขาอ่ะไม่ผิดก็เลย ไม่ได้เข้าไปขอโทษนั่นเองโอกาสในการย้ายทีมช่วงตลาดมกราคมนี้ของซานโชนะครับถือว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก รายงานจากเดอะซันเขาบอกว่ายูเว่เป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจซานโชพร้อมจะยืมตัวซานโชไปร่วมทัพ ถ้าเกิด สามารถแบ่งจ่าย ค่าเหนื่อยกับทางแมนยูแมนยูออกก้อนหนึ่ง ยูเว่ออกก้อนหนึ่งได้ ก็พร้อมที่จะดำเนินการ ให้มันเสร็จสิ้นเพราะสนใจซานโช แต่ทว่าล่าสุดนะครับโรมาโน่บอกแล้วว่าไม่จริงทางยูเว่ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้เคลื่อนไหว สถานการณ์ความเป็นไปได้ในการยืมตัวซานโชมาร่วมทีมในเดือนมกราคมเนื่องจากในตอนนี้ พึงพอใจกับตัวเลือกที่มีอยู่ภายในทีมและมันก็มีกระแสข่าวมาจากฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับนี่เป็นแนว gossip ต้องฟังหูไว้หูเขาบอกว่า ปัญหาของซานโชจุดเริ่มต้นน่ะ ในการที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอริกเทนฮากมีการปฏิบัติกับผู้เล่นบางคนภายในห้องแต่งตัวรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้แม่งลูกรักเทนฮากนี่ว่า นั่นก็คือการเข้ามาของอันโตนี่ อันโตนี่เป็นผู้ถูกเลือกเสมอไม่ว่าเขาจะเล่นได้แย่ขนาดไหนหรือว่าทำผิดพลาดกี่ครั้งก็ตาม ไม่ว่าเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากขนาดไหนเทนฮาก ก็มักจะเลือกอันโตนี่ก่อนเสมอ เป็นที่เชื่อกันว่า อันโตนี่ได้รับการปฏิบัติในห้องแต่งตัว เปรียบเสมือนกับเป็นลูกรัก เป็นคนโปรดของผู้จัดการทีม การเข้ามาของอันโตนี่เมื่อปีที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นปัญหาระหว่างเทนฮากกับซานโช ที่มันก็เริ่มก่อตัวขึ้นมา เรื่อยๆจากจุดเล็กๆขยายวงกว้างไปถึงปัญหาที่มันใหญ่ ถามว่าตัวเองเคยมีโอกาสได้ลงสนามไหมก็เคยแล้วนะ แต่เรื่องของประโยชน์ใช้สอยเรื่องของผลกระทบผลงาน ไปเทียบกับอันโตนี่เนี่ย ซานโชตำแหน่งปีกขวาหรือว่าฝั่งขวามันก็ยังดูเทียบกับอันโตนี่ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเล่นเกมรับที่อันโตนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ work rate สูงแล้วก็มันลงมาซ้อนแบ็คบ่อย ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็คุยกันไปบ่อยมาก ปีที่แล้วแมนยู วันไหนก็ตามที่ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายไม่ได้ก็ขึ้นเกมทางฝั่งอันโตนี่เนี่ยแหละแล้วก็ไอแรดฟอร์ดไปเป็นตัวจบ ทำให้เราเนี่ย ลดภาวะ การหัวจะปวด จากจังหวะนรกของแรดฟอร์ดถ้าเกิดเซตให้แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นตัวสร้างสรรค์จังหวะเป็นตัวทำเกม มันก็จะมีจังหวะที่เลี้ยงบอลผ่านไปได้แล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดจังหวะยิงไปจ่ายจังหวะจ่ายไปยิง แล้วก็ลด ตรงนั้นน่ะมาขึ้นเกมทางฝั่งขวา ซึ่งอันโตนี่ถือว่าใช้ได้เลย มันดูจะดีสุดแล้วของเราอ่ะ ถามว่าดีได้มากกว่านี้ไหมมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่ภายในทีมเนี่ยถ้าเกิดไปมองมันไม่มีคนอื่นดีกว่าอันโตนี่ไงในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ไอ้ครั้นจะหยิบเอาบูโน่ไปเล่นก็โอ้ยหัวจะปวด ถูกไหมครับฟาคูเองกระดูกก็ยังไม่ถึงเอาแรดฟอร์ดไปเล่นขวาให้มันเล่นซ้ายดีแล้ว พอยหลักของกระแสข่าวช่วงนี้นะครับเชื่อกันว่าอนาคตของซานโช ในสีเสื้อของแมนยู ถ้าเกิดผู้จัดการทีมยังเป็นเทนฮากอยู่ น่าจะจบลงแล้ว อาจจะส่งออกไปยืมตัวในช่วงมกราแล้วก็รอขายขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า ตราบใดก็ตามที่ผู้จัดการทีมยังเป็นเทนฮากอยู่ซานโชน่าจะจบลงแล้ว ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับรายงานจากเบนจาคอบ หากกาตาร์ประสบความสำเร็จ ในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดวิดเบ็คแฮมมีแนวโน้ม จะรับตำแหน่งหน้าที่ทูตของสโมสร ซึ่งชุดข้อมูลตรงนี้นะครับจะไปตรงกับน้าคุกของทอล์กสปอร์ต เขาบอกว่าเบ็คแฮม ได้รับการเสนอบทบาทจากทางกาตาร์หากประสบความสำเร็จ ในการเป็นเจ้าของแมนยู ผมมองว่าเป็นไปได้ แต่ปัญหาหลักคือ ท่านชีคจะได้เป็นเจ้าของแมนยู หรือไม่นั่นแหละ ท่านชีคก็เป็นเจ้าของแมนยูให้ได้ก่อนสิครับ เพิ่มเงิน ให้มันถึง 6,000 ล้านหน่อยได้ไหมอ่ะ เซอร์จิมตอนนี้ก็เริ่มไปอัพข้อเสนอมาจะขอซื้อหุ้น ส่วนน้อยซะด้วย เทคโอเวอร์ก็ยังคงคาราคาซังอยู่ หัวจะปวดกันเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับดาบิดเดเคอากลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้ว หลังที่เจ้าตัวนั้นอัปเดตรูปลงสตอรี่ IG ของตัวเองแล้วก็ปรากฏภาพ เข้าชมเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมหญิง ที่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมง โอนาน่าไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งนี้ <laughs> อำเล่นอำเล่น ประมาณนี้นะครับตอนนี้เดเคอาก็กลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ เจ้าตัวยังคงเป็นนักเตะไร้ต้นสังกัดแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปในอาชีพการค้าแข้ง จะได้ทีมใหม่เมื่อไหร่มารอลุ้นกันสำหรับดาบิดเดเคอาถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ผมขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บจบ